ครับ
เอา20 บาท
รถดีอุบลสวัสดีครับ คนที่ใช่ไม่ต้องทำอะไรมันก็ใช่ คนที่ไม่ใช่ต่อให้พยายามแค่ไหนมันก็ไม่ใช่อยู่ดี เหมือนกับรถมาสด้าคันนี้นะครับทำสัญญากับลูกค้ามาแล้วตั้ง3 ครั้ง 4 ครั้งก็สัญญาไม่เคยผ่านแต่พอมาเจอลูกค้ารายนี้นะครับทำสัญญาแค่ครั้งเดียวผ่านเลยครับเขาเป็นเจ้าของคนที่ใช่ครับวันนี้รถดีอุบล เรามีคิวที่จะนำรถมาสด้า BT Pro คันนี้ ส่งให้ลูกค้าอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับและเมื่อทุกอย่างพร้อมนะครับรถพร้อมคนพร้อมสัญญาพร้อม ไม่ต้องรออะไรเลยครับไปส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดไปเลยครับ ครับ
เออ
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ลูกค้าก็มารอเราแล้วครับลูกค้าพร้อมเงิน20 บาทเป็นเงินดาวของรถ มาสด้า BT
ของจริงพอใจมากเลย
Pro คันนี้นะครับแล้วก็ ลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับพอใจกับสภาพรถที่เราเอามาส่งไหมครับ
พอใจมากๆเลยดีไม่เคยเห็นเพิ่งมีเพิ่งเจอ
ครับเป็นเพิ่งเจอเป็นคันแรกของร้อยเอ็ดมั้งครับที่ดาว20
เออ เออครั้งแรก เออเออใช่
บาทแล้วได้รับรถนะครับ
ดาว20 บาทได้รับรถ
ครับเราต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ใช้บริการรถดีอุบลของเรานะครับดาว20
เออ
บาทส่งฟรีทั่วไทย
ขนาดเครื่องสีข้าวยังเอาจากอุบลเลยนะ เออ
<laughs> ขนาดเครื่องตีข้าวยังเอาจากอุบลนะครับแล้วก็รถทั้งคันนะครับ
เออ เออ ทั้งคัน
เราได้นำรถมาส่งให้ลูกค้าแล้วครับ
เออ เออ
มีอะไรจะฝากถึงไปทางถึงพี่น้องทางอุบลไหมครับ
ก็ดีใจด้วยกับทางอุบลถ้าทำโปรแบบนี้ขายได้ดีแน่นอน
ครับ
<laughs> เอา20 บาทค่ะ
ขอ 20 บาทครับ
ค่ะ
ครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้
ก็แนะนำ
รถยนต์นะครับรถมือสองนะครับติดต่อเข้าไปลิงก์ของ
จะแนะนำไป
รถดีอุบลด้านล่างนี้นะครับหรือไม่ก็เข้าไปที่ QR code ไลน์ของรถดีอุบลนะครับแล้วพอมาถึงที่นี่นะครับเราในฐานะคนอุบลเรามีของฝากจากอุบลมาฝากลูกค้าด้วยครับ
เหรอคะ
ไม่เป็นไรครับเรามีหมูยอเจ้าดังที่สุดของอุบลมาฝากครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอร่อยรับรองว่าอร่อยมากครับ
อร่อย เออ
ครับ เราขอบคุณลูกค้ามากครับแล้วทริปหน้าเราจะเจอกันที่ไหนค่อยตามลุ้นต่อไปครับขอบคุณลูกค้ามากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ